ท่าน,นสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลายและเพื่อนบรรดาพิสูจน์สมณรทันน้งหลายสำหรับวันนี้การที่บันทึกนี้ก็ยังเป็นวันที่8ตุลาคมพศ2526เพราะว่าบันทึกเป็นคัดเศษที่สองเป็นหน้าที่สองของคัดเศษวันนี้ก็จะพูดถึงแก่นตามที่พระเจ้ทาทรงตรัส ความมีว่ามณีครทปริพาชกกราบทูลว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญก็การนายบาปเพียงริยาที่ถึงยอดหรือถึงแก่น้วยเหตุเพียงเท่าไรขอประทานบร,โริโาสขอสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าจงให้ข้าพระเจ้าถึงยอดถึงแก่นในการนายบาปด้วยเถิดพระเจ้าค่ะ <c oughs> นี่ที่แล้วมาท่านพูดถึงกระพีนะจะไม่ต้องยำ้ำ องสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า,จาทรงตัดว่าดูก่อนนิโครทะบุคคลผู้มีตะบะในโลกนี้เป็นผู้สังวรแล้วคือระวังแล้วด้วยการสังวรสิบรายการและตัดว่านิโครทะเพราะว่าบุคคลผู้มีตะบะเป็นผู้สังวรแล้วด้วยสังวรสิบรายการ ข้อที่จะกล่าวต่อไปยังเป็นลักษณะของเขาเพราะเป็นผู้มีตะบะเขารักษาศีลอย่างยิ่งไม่เวียนมาเพื่อเพศอันเลวเขาเสพเสน,สนาสนะอสงัดเขาละนิวรณ์ห้าอันเป็นอันเป็นอุปกิเลตแห่งใจที่ทำใจให้ถอยหลังปงัญญาทำปัญญาให้ถอยหลังถอยกำลังลง มีใจประกอบด้วยเมตตาแผ่ไปในทิศทั้งปวงเขาย่อมลึกชาติก่อนได้เป็นอันมากคือเลึกชาติหนึ่งชาติบ้างสองชาติบ้างสามชาติบ้างสี่ชาติบ้างร้อยชาติพันชาติแสนชาติบ้างตลอดสังวัตกับเป็นอันมาก <c oughs> และตลอดวิวัตกับเป็นอันมาก แล้วก็ในภาพโน้นบ้างทราบชื่อว่าในภาพโน้นเราเรามีชื่อว่าอย่างนี้เรามีโคดมีแตกูลว่าอย่างนั้นมีผิวพันอย่างนั้นมีอาหารอย่างนั้นสเสวยสุขสเสวย์ทุกอย่างนั้นมีกําหนดอายุอย่างนั้นครั้นจุติจะพบนั้นแล้วไปเกิดในพบโน้นบ้างเนบเกิดพบนั้นบ้างแล้วมีชื่ออย่างนั้น <c oughs> มีโคดมีตระกูลอย่างนั้นมีผิวพันธ์อย่างนั้นมีอาหารอย่างนั้นเสวยสุดเสวยทุกอย่างนั้นมีกําหนดอายุเพียงเท่านั้นครั้นจุติจะภาพนั้นแล้วได้มาเกิดในภพนี้เขาย่อมระลึกชาติก่อนได้เป็นอันมากพร้อมทั้งอาการพร้อมทั้งอุเทศด้วยการเช่นนี้ แล้วก็ทรงตัดว่านี่หมายความบรรดาทแทนพุทธบริษัทโปรดทราบพ,พระพุทธเจ้าให้ทรงจับตั้งแต่เปลือกเข้ามาแต่ว่าสําหรับผมมีความเห็นว่าต้องจ้องจับตั้งแต่สะเก็เข้ามาถ้าละเกาะสะเก็ดไม่อยู่เราก็ไม่มีเปลือกจะเกาะถ้าลราเกาะเปลือกไม่มีเปลือกจะเกาะแล้วก็ไม่มีกระพรี้จะเกาะ ฉะนั้นจังเกาะเป็นลาดับตั้งแต่สเก็ดตั้งแต่เปลือกแล้วก็ถึงกะพีกะพีคือระลึกชาติได้และสิ่งที่ถือว่าเป็นศัตรูของกำลังใจอย่างหนักนั่นก็คืออุปกิเลสหรือกิเลสทั้งหลายที่พระพุทธเจ้าทรงตัสว่าไม่ดีในยาแตะต้องเป็นขาดยาทดลองนะครับตอนนี้พ่ออะไร พราะว่าผมทดลองมาแล้วบางอย่างมันไม่มีผลจริงๆที่เราคิดว่าดีความจริงไม่มีอะไรดีเลยถ้าคุยกันต่อไปสมเด็จพระผู้มีพระพาาเจ้าตัดอย่างนั้นแล้วก็ทรงตัดต่อไปว่าดูก่อนนิครธะท่านจะสำคัญความข้อน,นี้เป็นเช่นไหนเมื่อเป็นย่นนี้การไหนบาปจะเป็นบริบูรณ์หรือไม่บริสุทธิ์ นี่โคระเขายืนยันน,นี่โคระยืนยันว่าบริสุทธิ์ไม่บริสุทธิ์ทำไม่ได้บริสุทธิ์แท้พระองค์ทรงตัดว่านี่ไม่ใช่ถึงแก่นเป็นกิริยาที่ถึงกัะพีในะที่พูดมเมื่อกี้นี้นะเมื่อท่านไล่เบียมาถึงกัะพีแล้วก็ทรงตัดต่อไปอย่าลืมนะครับไล่เบียมาตามลำดับเราต้องทรงให้อยู่ให้ได้กำลังใจ จงอย่าคิดว่าไม่ไหวเพราะงานข้น้ามีหนักกว่านี้การที่เตตดก,กิเลสให้เป็นสมุทเฉตระหารพระบรมรุมากผล,ผลต่อจะต้องยืนกำลังใจส่วนนี้ให้ส่งตัวแล้วก็บรรดาญาโยมพทุทธบริษัทก็โปรดทราบอันนี้อตมาไม่ได้อิจฉาทิสยาใครแต่ว่าอยากให้พระพุทธศาสนาทรงตัวมีความเจริญรุ่งเรือง เวลานี้ทั้งพระก็ดีทั้งครวญก็ดีมีความเดือดร้อนมากว่ามีคนมุ่งทําลายพระพุทธศาสนาและก็มุ่งกลืนพระพุทธศาสนาผู้ที่มุ่งทําลายพระศาสนาในเขาฉลาดเขาไม่ใช่ใครที่องค์สมเด็จพระบรมบัโลกกน่าทรงตรัสว่าศาสนาของตถาคตจะสลายตัวไม่ใช่ใครก็คือลูกของตถาคตท่นเอง ได้แก่อุบาสุกอุบาสิกาพิสุพิสุณีผู้มีความเห็นผิดติดในลาบสิการะติดศักด์ศรีตัดสันติสันเสรินมากเกินไปเวลานี้ก็มีที่องค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสันดาทรงตัดไว้เสมอยืนยันเรื่องเทวดาเรื่องพรหมแต่ก็ยังมีคนนิยมถือเพศสมณะคัดค้านคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ว่าเทวดาไม่มีพรหมไม่มีนี่แล้วก็ยังประกาศตนว่าเป็นคนนับถือพระพุทธศาสนาอันนี้ไม่ถูกต้องเป็นการทําลายพระพุทธศาสนาโดยตรงอันนี้จะเป็นใครก็ตามแตา่ม,มาไม่ได้จี้จุดฟังเขาแววแวว,แว,วเขาได้ยินเสียงแววแววเขาไม่ประกาศตัวว่าใครก็ตกใจเหมือนกัน ว่าทำไมประกาศตนว่าเป็นประสงค์ในพุทธศาสนาจึงทำลายกันขึ้นขนาดนั้นเป็นการตั้งใจทำลายพระพุทธศาสนาโดยตรงแล้วก็คุยกันต่อไปไประเดี๋ยวก็รู้นี่ครูทับรีพาชกกราบทูลว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญการนายบาปด้วยธบะเป็นกริยาที่ถึงยอดถึงแก่นด้วยเหตุเพียงเท่าไรพระเ้าข้า ขอประธานมารุกาสขอพระผู้มีพระภาคเจ้าจงให้ข้าพระเจ้าถึงแก่นถึงยอดด้วยการไห่าบาปด้วยเถิดพระเจ้าข้าสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงตรัสว่าด,ดูก่อนนิครธทะบุคคลผู้มีตะบะในโลกนี้เป็นผู้สั่วรแล้วด้วยสังวรสี่ประการเขาย่อมระลึกถึงใช่ก่อนเป็นมาก ระเล็กได้ชาติถึงบ้าง2ชาติบ้างแล้วไม่จํากัดบ้างพร้อมทั้งอุเทศรูการขาชนี้เขาเห็นโมสัตว์ที่กำลังจุดติตอนนี้ฟังให้ดีนะแก่นนะนะเขาเห็นโมสัตว์ที่กำลังจุดติแล้วก็กำลังอุบัติจุตินี่เคลื่อนไปจุตินี่แบลว่าเคลื่อนนะครับตายไปหรือเทวดาเคลื่อนไปนี่เขเรียกจุติ กำลังอุบัติหมายความจะ,จะมาเกิดเลวบ้างปราณีตบ้างมีผิวพันธุ์ดีบ้างมีผิวพันธุ์สามบ้างได้ดีบ้างตกยากบ้างด้วยทิพยจักษุอันบริสุทธิ์ล่วงจากสุขมนุษย์ย่อมรู้ชัดถึงหมู่สัตว์ผู้เป็นไปตามคำว่าสัตว์เหล่านี้ ประกอบด้วยกายทุจริตวจีทุจริตมนโนทุจริตติเตียนพระอริยเจ้าเป็นมิจฉาทิฏฐิยึดถือการกระทำด้วยอำนาจของมิจฉาทิฏฐิเบื้องหน้าแต่ตายเพราะกายแตกเขาย่อมเข้าไปถึงอบายทุกตินิบาทนรก ส่วนสัตว์นั้นหลายเหล่านี้ประกอบด้วยกายาสุจริตมนโนสุจริตและว,วจีสุจริตอัตมาอ่านคล่อมไปนิดหนึงท่านว่ากายสุจริตวจีสุจริตมโนสุจริตอันนี้ก็เลยเทวโอกาศพลิกหนังสือไม่ติเตียนพระอริยเจ้าเป็นสัมมาทิฏฐิยึดถือการกระทำด้วยอำนาจสัมมาทิฏฐิเบื้องหน้าแต่ตาย เบื้องหน้าแต่ตายเพราะกายแตกเขาย่อมเข้าถึงสุคติโลกสวรรค์ดังนี้เขาย่อมเห็นโมสศกกำลังจุติกำลังอุบัติเลวปราณีตผิวพันดีผิวพันสามได้ดีตกยากด้วยเทียบทิพยักสุอันบริสุทธิ์ล่วงจกสุข,ของมนุษย์ ย่อมรู้ชัดถึงหม่สัตว์ผู้เป็นไปตามกรรมด้วยริการเช่นนี้ดูก่อนนิครธทะท่านจะสำคัญความข้อนี้ไปเช่นไหนถ้าเมื่อเป็นเช่นนี้การไหนบาปด้วยตาบะจะบริบูรณ์หรือไม่บริบูรณ์เพียงใดนิครธทะได้กราบทูลองค์สมเด็จพระจอมไตรว่าข้าแต่พระองค์ผู้จเจริญ เมื่อเป็นเช่นนี้การหนายบาปด้วยตะบะบริสุทธิ์แน่แท้ไม่บริสุทธิ์หาไม่ได้ปร,ริยาที่ถึงยอดถึงแก่นพระผูม้มีพระภาคเจ้าจึงได้ทรงตัดว่าดูก่อนนิโครธาการหนายบาปด้วยตะบะป,ปร,ริยาที่ถึงยอดและถึงแก่นด้วยเหตุเพียงเท่านี้มาดูก่อนนิโครธา ท่านกล่าวกันเราอย่างนี้ว่าธรมของพระผู้มีพระภาคสำหรับแนะนำสาวกนั้นชื่ออะไรทมชื่ออะไรสำหรับรู้แจง้งชัดอธิพรหมจันทร์เป็นตน้นอันเป็นที่อาศัยอยู่แห่งระสาวกที่พระผู้มีพระภาคทรงแนะนำแล้วถึงความยินดีดูก่อนนิโครทะ ฐานะที่ยิ่งกว่าและประนีกว่าดังนี้แหลเป็นธรรมสำหรับเราแนะนำภาษาสวกในหมายความว่าแค่นี้นะถึงแก่นนะยังไม่ถึงที่สุดพระองค์ยงยืนยันว่าเราส,สอนสาวกยิ่งไปกว่านี้อีกประนีดีกว่านี้อีกยังมีอยู่เป็นธรรมสำหรับผู้รู้แจ้งชัดเจงอธิพรหมจันทร์ อันเป็นที่อาศัยอยู่แห่งภาษาวกที่เราแนะนำแล้วถึงความยินดีเมื่อพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงตัดอย่างนี้ผู้ปริพาชกต่หลายเหล่านั้นได้เป็นผู้มีเสียงดังอันริลั่นอิกทึกว่าพวกเรากับอาจารย์ยังไม่เห็นคำภีในคำภีอาเจโลกเป็นต้นพวกเรากับอาจารย์ยังไม่เห็นบาลีในบาลีอาเจโลกเป็นต้นนี้ พวกเรายังไม่รู้ชัดการบรรลุคุณวิเศษไปยิ่งกว่านี้ก็ความสำคัญในอุทมบริการสูตรก็หมดเท่านี้หลังจากนั้นไปก็ปรากฏว่านิโครทัพรีภาชกกราบทูลขอภัยองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าขออภัยหนังสือไปชนไมโครโฟน <c oughs> และก็พระเปิดพระผู้มีพระภาคเจ้ากระทรงชมว่าเธอเป็นคนดีรู้ความผิดแล้วก็องค์สมเด็จพระธรรมสามิตรทรงแนะนําว่าการปฏิบัติถึงเพียงนี้ถ้าปฏิบัติต่อไปอีกถ้ามีบารมีแก,ก่กระไรจะไปหััตนภายในเจ็ดวันถ้ามีบารมีอย่างกลางจะไปหััตนภายในเจ็ดเดือน ถ้ามีบารมีอย่างอ่อนจะเปหลานภายในเจ็ดปีนี่หมายความว่าบรรดาแทนพุทธบริษัทองค์สมเด็จพระสงน์สวัตดิโสภาคทรงยืนยันว่าลำดับแห่งการสอนของพระองค์ในพระพุทธศาสนาพระองค์ทรงยืนยันแน่นอนว่าเรียงลำดับตามนี้นะพระองค์สอนตามแนวนี้ <c oughs> ถ้าถามว่าตลักสูตรสุขวิปัสสโกมีก็เป็นตามกำลังใจของคนที่องค์สมเด็จพระทศพลทรงตัดไปทั้งสี่สี่หมวดขึ้นหนึ่งสุขวิปัสสโกการปฏิบัติเรียบเรียบ,ยบไม่รู้ไม่เห็นอะไรทั้งหมดมีปัญญาเป็นเครื่องตัดก,กิเลสก็สามารถเป็นพระอรหันต์ได้ตหลักสูตรที่กล่าววันนี้เป็นหลักสูตรของวิชาสาม <C oughs> ขออภัย,ยบรรดาญาโยมพุทธบริษัทเวลานี้ร่างกายมันกำลังแย่เดินก็ไม่ค่อยจะไหวลุกก็ไม่ค่อยจะไหวแรงไม่มีไม่เป็นไรก่อนจะตายแม่วาโตอ,องค์สมเด็จพระจอมไตรก่อนจะนิพพานท่านก็ยัง,ยงสแสดงพระธรรมเทศนาโปรดคนทำให้ปริพาชกตั้นหนึ่งบรรลุมรรคผล และคนทั้งหลายที่ต้องการทำพระองค์ทรงตรัสอาตมาเป็นลูกก็องค์สมเด็จพระทรงเสวัตติสภากร่างกายมันก็ใกล้าตายเต็มทีแต่ก็ไม่เป็นไรถ้าเสียงยังมีกำลังสมองยังใช้ได้ก็ใช้งานต่อไปก็รวมความว่าองค์สมเด็จพระจอมไตปรปมศสาสนายืนยันตามนี้ ที่พูดนี้เป็นหลักควิชาสามแล้วก็ยังทรงตัตัดหลักควิอวิญญาหกระบริสมิทายานอีกอันนี้ไม่ขออธิบาย <c oughs> นี่มาย้อนหลังกันว่าเราจะทำยังไงจึงจะได้ปุเพนิวาสานุติยาน <c oughs> หรือว่าทิ่ไปจักุวยานทิ่ไปจักุยานตัวที่พระพุทธเจ้าตัดเมื่อกี้นี้เป็นจุตูปปาติยาน เธอเป็นทิพยคุยานไม่กันแต่มีเวลาความเข้มข้นมากวิธีปฏิบัติบรรดาท่านพุทธบริษัทแนวแห่งการปฏิบัติจริงๆถ้าเราจะปฏิบัติกันต้องทำให้ได้ทิพย์ุญยานเสียก่อนคำว่าทิพย์ุญยานเสียก่อนหมายความทิพย์ุยานที่มีกำลังอ่อนกว่าจุตูปรปาฏิยาน เนื e, um, ้อแท้จริงๆยานทั้งหมดก็เป็นทิพยคุยานเท่านั้นแหละที่เราเรียกก็ว่าทิพยคุยานบ้างจุตูปปาติยานบ้างเจโตบริยานบ้างปุเพนิวาสานุติยานบ้างอาตีตังสยานอนนาคตังสยานปัจจุปนังสยานยถากโมุตายานยานทั้งแปดประการนี้มีกำเนิดมาจากทิพยคุยานอย่างอ่อน คือทำทิพยานอย่างอ่อนให้เกิดขึ้นแล้วก็ทำทิพยญญานให้เข้มแข็งเข้าถึงจุตูปปาฏิยานพอถึงจุตูปปาฏิยานแล้วเราได้ยินชื่อคนและสัตว์ไม่ทันเห็นหน้าถ้าเราต้องการจะรู้ว่าคนและสัตว์ที่มาเกิดนี้เข้ามาจากไหนเราก็จะรู้พื้นฐานเดิมเขาได้ทันทีว่าพ่อนพวกน,นี้มาจากพรหมมาจากสวรรค์มาจากมนุษย์ มาจากสตรจฉันมาจากอสุรกายมาจากเปรตมาจากสกัว์นกเราดูได้แล้วก็นี่จดตัวปะปาดิยานนะตอนนี้พอยินข่าวคนตายว่าคนตายนี่ไปไหนยินชื่อคนตายพัพทยาจะรู้มันก็จะรู้ทันทีว่าคนที่ตายและเวลานี้สติตายและเวลานี้ไปไหน น้วต่อไปสำหรับเจโตบริยานเจโตริยานนี่มีประโยชน์มากอย่างหนึ่งคือสามารถรู้จิตของคนที่บางท่านบอกว่าเป็นพระเดียเจ้าเป็นหรือไม่เป็นเราทราบไม่ต้องถามกันไม่ต้องสอบด้วยปาก <c oughs> บางท่านบอกว่าได้ทรงชาโลกีได้หรือไม่ได้เราก็ทราบ บางท่านบอกว่าตนท่านเป็นคนดีเรารู้ใจว่าดีแล้วเลวรวมความว่าความดีหรือความเลวนี่ถ้าเราได้เจตวปฎิยานแล้วก็ไม่ต้องบอกกันสำหรับมีหนังสือฉบับหนึ่งเขาด่ามาให้กรมการศาสนาว่านิ่งนอนใจทำไมมาสอบสวนอาตมาความจริงก็ไม่จําเป็นต้องเดินทางมาสอบสวน ก็ใช้เจโตปิิยานแค่หน่อยเดียวก็จะทราบได้ทันทีเพราะเรื่องนี้นะสอบสวนด้วยปากถ้ะไม่มีผลหรอกเพราการสอบสวนกันถ้าคนมีกิเลสสอบสวนคนที่ไม่มีกิเลสแล้วว่าคนที่ไม่มีกิเลสสอบสวนคนที่มีกิเลสก็พูดกันไม่รู้เรื่องเขาใช้เตเจโตวิิยานเป็นเครื่องพิสูจน์ถ้าได้เจโตวิิยานสามารถรู้จิตได้ทันที และบริการนี่สองขา้เจตุริยานเขาสามารถชำระจิตกิเลสจ,จากจิตของเราด้วย <c oughs> ว่าจิตของเรามีเกิดอะไรเกาะอยู่บ้างจะต้องชำระมันวิธีไหนตอนเชา้าตื่นขึ้นมาก็สังเกตใจของตัวว่ารู้ว่าใจหรือว่าจิตของตัวนี้มันเศร้าหมองตรงไหน,นกำจัดตัวนั้นสะอาท,ที่สุด ถึงแม้ว่าจะไม่เป็นพระอริยเจ้าไม่เป็นผู้ทรงฌานก็ไม่เป็นไรทกำกําลังใจของเราให้อาสอารมณ์จิตก็เป็นสุขนี่เจตวิญญาณมีประโยชน์อย่างนี้ต่อไปก็บทเพนิวาสานุสติยานบทเพนิวาสานุสติยานจะสอนเราทุกอย่างสอนการตัดสับสนกันในด้านสังโยชน์สิบจะสอนหมด ในด้านสัญญาสิบสิบสกายติทิฐิร่างกายเรายึดถือร่างกายเป็นสำคัญปุเพนิวาสานติยานจะสอนเราให้ร่างกายไม่สำคัญเกิดชาติไหนมันพังชาตินั้น <c oughs> วิจิกิจฉาสงสัยในคุณความดีของพ,พระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์แระจะทราบว่าชาติไหนแล้วคล้ายๆคำสั่งสอนก็โองค์สมเด็จพระจอมไตร ปฏิบัตินอกรีดนอกรอยจากนั้นเราลงนรกทุกทีชาติไหนปฏิบัติตามความดีที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทเจ้าทรงสั่งสอนแม้แต่เราไปนิพพานไม่ได้เราก็ไปสวรรค์ไปผรมได้มีสุขอย่างนี้เป็นต้นแล้วก็มา,มาศีลปะตบปรามาแล้วก็จะทราบเจ้าหน้าโปรเพนิวาสานุติยาน ว่าชาติไหนละเมิดศีลชาตินั้นเราลงนรกชาติไหนปฏิบัติตามศีลดีชาติไหนเราไปสวรรค์เกิดมาเป็นมนุษย์เกิดเป็นมนุษย์ชั้นดีมีความสุขมาก,กไนด้ด้กามาันทะพเพนิวาสานติยานยก็จะสอนเราว่าความรักในระหว่างเพศค,คนที่เราคิดว่าสวยว่าดีเนี่ยแกไม่ทรงตัว ขนาที่จะเลือกกันก็คิดว่าสวยแล้วดีแล้วแต่ความจริงไม่ช้าก็แก่ลงไปทุกวันภายนอกเข้าใจว่าดีแต่ภายในเต็มตายไปด้วยความเต็มไปด้วยความสโสโครกร่างกายของคนก็สกปรกจิตใจของคนที่มีกิเลสก็สกปรกมันก็สร้างความเบื่อนหน่ายเราติดกรรมมาชั้นทะทีไรเรามีทุกหนักทุกที ดีไม่ดีติดมากเกินไปถึงเขต้องถูกฆ่าตายก็มีก็รวมความว่าปุบเพนิวาสันิยานสอนเราให้ตัดการไม่ฉันทะาเสอีกแล้วไปปฏิคะความไม่ชอบใจคืออารมณ์ชั่วโกรธชอบโกรธชอบเยาีบาทปุบเพนิวาสันดิยานก็จะสอนเราว่าความโกรธในชาติใดๆที่ผ่านมา เราก็อย่าพบแต่ความทุกข์เราไม่เคยมีความสุขเราจะมีศัตรูม,มากกว่ามิตรจิตก็ไม่เป็นสุขกายก็ไม่เป็นสุขถ้าชาติใดที่เราคลายความโกรธเราแสดงความเป็นมิกับคนส่วนใหญ่ชาตินั้นเรามีความสุขมากกว่ามีความทุกข์ทำไมมีความทุกข์มันสอนเราอย่างนี้แล้วต่อไปอีกรูปราคะอรูปราคามณท,ทิตมณทิตติอวิชชา พุทธจาวิชานี้ไม่ต้องพูดกันเป็นเรื่องอรามแตมักสอนตั้งแต่ต้นจนกระทั่งยานนาคามีนี่ปุเพนิวาสานญยานสอนเรามากถ้าเราได้และจะมีประโยชน์มาก <c oughs> แต่ก็ขอย้อนลอยถอยหลังอย่าลืมเกาะสะเก็ดความดีอย่าเกาะเปลือกเครื่องความดีอย่าลืมเกาะกับพี่เครื่องความดี มิเะนั้นแล้วจะไม่ทั้เข้าถึงกันของความดีส่วนนี้เ <c oughs> นี่สำหรับผลของการปฏิบัติก็ไม่ขอแนะนำหนักเพราะว่าหลักสูตรมีท่านต้องหาครูบาอาจารย์มาสอนกันเพื่อกันความสงสัยที่ได้กันมากเนะี่ยคือไม่เข้าใจขอโทษนะที่ไม่ได้กันมันนานๆสมัยก่อนก็สอนก็นให้ปฏิบัติกันเอง ไม่ต้องอะไรอย่างรุ่นผมเนี่ยรุ่นผมนี่ท่านแนะนําอย่างเดียวเราก็ไปฝัดก,กันตามโคนต้นไม้บ้างในป่ชาช้าบ้างในป่าชัดบ้างก็ยากผมรู้สึกว่าผมเองก็สู้ญาติโยมพุทธบริษัทสมัยปัจจุบันนี้ไม่ได้ท่านทํากันวันสองวันสามวันที่ก็เริ่มได้เบื้องต้นแต่ว่าการได้แล้วบรรดาญาติโยมพุทธศาสนิกชน <c oughs> จะลืมว่าครูผู้สอนนะท่านแนะนำให้มีความเข้าใจให้เริ่มจับต้นทนปลายถูกเท่านั้นแต่การจะคล่องตัวและการจะทรงตัวได้อยู่ที่บรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านและบรรดาเพื่อนพิสูจน์สมนเนนต้องไปฝึกฝนกันเองให้มีการคล่องตัวแล้วต้องมีการพริสูจน์อยู่เสมอวิธีที่จะพิสูจน นั่นก็คือว่าใช้ทิพปุญ,ญาาในเวลาเช้ามดืดอันนี้เราต้องใช้ทุกวันอันดับแรกจับพระรูปประโฉมพระองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าให้ชัดเจนแจ่มใส <c oughs> การจับพระรูปประโชมนี่ถ้าจับพระรูปประโชมไม่ได้ตามนิมิตก็จับพระพุทธรูปถ้าจับได้ตามนิมิตก็ถือว่านั่นเป็นพระพุทธนิมิต เดี๋เป็นดิมิตของพระเธจจ้าให้ปรากฏเรายึดถือเอาเป็นศาณะถ้านักปราชญ์บางท่านอย่าเพิอฝันก็เป็นเรื่องของท่านเราฝันดีฝันขึ้นสูงไม่เป็นไรถ้าท่านนั้นหลายจะฝันลงนรกเราจะไปตามท่านอย่าไปคัดค้านคําคสอนขององค์สมเด็จพระสัตรพงพระสงฆ์ท่าน,านถ้าทําได้ถึงขนาดนี้และจะรู้เรื่องทั้งหมดตั้งแต่โลก,กันมานารกขึ้นมา ถึงพรหมโลกในหนักนีไ่ไม่ไม่ยากเลยรู้กันได้ชัดจะรู้ว่าเทวดานมีจริงพรหมมีจริงตามที่พระพุทธเจ้าทรงยืนยันไม่ใช่กล่าวกันอย่างแบบเพ้อฝันว่าเทวดาไม่มีอะไรไม่มีนี่ไม่รู้ศาสนาไหนตาอ้างอิงว่าเป็นคนของพุทธศาสนานี่น่าสลดใจมากบรรดาท่านพุทธบริษัทท่านนั้นหลายเหล่านี้ มีเจตนาอย่างไงอาตมาไม่ทราบแต่ว่าสงสารประเทศไทยกำลังใจของคนจะแตกแยกออกเป็นสองฝ่ายเมื่อแตกแยกออกเป็นสองฝ่ายแล้วเป็นยังไงสิ่งที่มันจะได้ขึ้นมาคือประเทศชาติจะสลายตัวคนหนึ่งนิยมนับถือเทวดาอีกคนหนึ่งบอกเทวดาไม่มี คุยกันไปคุยมาก็เกิดการแตกราวกันขึ้นน้ำพึ่งหยดเดียวบรรดาแทนพุทธบริษัทสามารถสร้างให้เกิดเจลาจนขึ้นชั้นใดถ้ากำลังใจคนทั้งสองฝ่ายไม่เสมอกันเพราะคนไม่กี่คนมาทำลายศาสนาขอองค์สมเด็จพระทงทนบรมศาสนา,าแล้วชาติของเราจะเป็นยังไง ถ้าชาติไม่มีพระพุทธศาสนาก็ทรงอยู่ไม่ได้เอาละบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายขอท่านทั้งหลายจงสั้างวรนไว้ฟังเขาไว้แต่จงอย่าเชื่อจงพิสูจน์การปฏิบัติเขาตนเองทําตนให้เข้าถึงแก่นของพุทธศาสนาความจริงแก่นนี้ยังไม่ดีนะญาติโยมพุทธบริษัทเป็นแค่สิ่งที่สุดของชาญโลกีเท่านั้น ต่อไปก็ต้องปฏิบัติกันก็ถึงโลคุตระชานต่อไปอาราบรรดาท่านไหลมองดูเวลาหมดเสร็จแล้วนี่ถ้าบังเอเิญเขาเทปออกวิทยุจะลำบากมากก็ขอลาบรรดาญาโยมพุทธบริษัทผูพระเป็นสาวกองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า,จาก,ก่อนขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนะมงคลสมบูรณ์ผลผลจงมีแดบรรดาแทนพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี